เมื่อจะพบว่าไม่มีเธอ อยู่บนโลกใบ ที่เคยเจอ กับความรักที่มันสวยงาม
จึงพูดได้อย่างช่ำชอง ไม่ติดสักคำ ก็เธอรักทำไมไม่บอกเล่าเท้าความ ให้เราหลงเดินตาม ลวงตัวเธอลำใจ
เอฟ ซี BLAM ทุกท่านครับวันนี้นะครับ หลังจากที่ผมนั้นได้ปล่อยคลิปเกี่ยวกับ BLAM ทั้ง สี่ห้า รุ่นไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึก Insight โดยเฉพาะรุ่นนี้ครับ รุ่น Live แอล หนึ่งหกห้า เอ นะครับ ซึ่งเป็นลำโพงแบบ สอง ทางแล้วก็ แอล หนึ่งหกห้า ซี เป็นลำโพงแกนร่วมนะครับ เดี๋ยวจะทดลองในระบบแบบ basic นะครับ ง่ายๆครับ ต่อจากเครื่องเล่น High Power เลยนะครับ ใช้เครื่องเล่น Android นะครับ แล้วไม่มี processor อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เพียวๆมาเลยครับ
จะได้ความบังเอิญหรือเพราะอะไรก็ตาม แต่ใจฉันมันสั่นไหว เพื่ออยากเข้าไปทักเธอจะคุยกับฉันอยู่ไหม หรือว่าเธอจะ
Talk. I'm an Englishman in New York. See me walking down
จะพบว่าไม่มีเธอ อยู่บนโลกใบ ที่เคยเจอ กับความรักที่มันสวยงาม อยากทำใจ อยากจะรับความเป็นไป อยากจะไม่มัวมาอะไร
ที่เธอชอบ สหามาจากทุกๆแห่งหน เตรียมคำร้อง ทุ่งทำนอง อยากจะร้องให้เธอ ฟัง
หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ จึงพูดได้อย่างช่ำชอง ไม่ติดสักคำ ก็เธอรักทำไมไม่บอกเล่าเท้าความ ให้เราหลงเดินตาม ลวงตัวเธอลำใจ จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพกโกหกหน้าตา ย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้คลิปเสียงเมื่อกี้หวังว่าทุกท่านจะได้ รับฟังถึงความไพเราะและก็ความชัดเจนนะครับไม่ว่าจะตัวเป็นตัวลำโพง mid range ก็ตามนะครับและก็ลำโพงรุ่นที่เรา test อยู่นี่นะครับย้ำอีกทีหนึ่งครับว่าราคา ลำโพง BLAM Live นั้นตัวนี้นะครับเริ่มที่ ตัวสองทางนะครับ แอล หนึ่งหกห้า เอ Acoustic นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับและตัว แอล หนึ่งหกห้า ซี เป็นแกนร่วม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท และก็ตัวพระเอกคือตัว Mid Range สาม นิ้วนะครับ แอล เอฟ อาร์ แปดสิบ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ถ้าเรานำสองอันมาประกบชุดเป็นสามทางนี้ก็ในราคา สองหมื่น ปลายๆแค่นั้นเองครับ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับหรือจะแวะเข้ามา ทดลองฟังชมสินค้าได้เลยนะครับที่ร้าน Boon car audio วันนี้ผมขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมสวัสดีครับ